อืม TFR คันนี้นี่คิดเหมือนกันไหม คันนี้หล่อนะครับ สะอาดดูเกินอายุอานามเลยนะ คือคือในใจมันบอกเลยคันนี้ต้องทำทรีทเมนต์จัดทรงอะไรมาอย่างดีแล้วล่ะ สีนี่ก็คือเรียกว่า ควรจะทำมาใหม่แล้วอย่างน้อยรอบหนึ่งกันนะครับนะแล้วก็ทำได้ดีซะด้วยสิดูอย่างนี้หล่อจัดทรงเรียบๆง่ายๆไม่ไม่หวือหวาเกินไปไม่เยอะเกินไปนะครับนะ เออออกมาดูดีเชียวสีดำนะครับเออรุ่นนี้ของเดิมก็รู้สึกผม <laughs> มันจะไม่มีสีดำด้วยหรือเปล่าวะไม่มั่นใจนะเออล้อก็สวยทรงสวยนะครับมี คำหน้าคำหลังคำท้ายโอ้ยครบไปหมดเลยนะคันนี้ดูดีเลยครับ เปิดมา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะกับ TFR มังกรทองตัวนี้ ก็ <coughs> ก็ก็ราคาก็ไม่ได้ถูกไม่ได้แพงนะครับก็กับสภาพที่ได้เห็นเนี่ยนะครับก็เรียกว่าไม่ถูกแต่ก็ไม่ได้เรียกว่าแพงนะครับนะเครื่องยังไงล่ะดูอย่างนี้ก็เครื่องเดิมนะเครื่องเดิมเปลี่ยนพวงมาลัยแต่งภายนอกหัวเกียร์นะครับ ก็เรียกว่าเขาทำส่วนที่ ชดเชยกับความอายุอานามมันมาให้หมดแล้วนะสะอาดกริบเลย รับได้ไหมชอบไหมตรงใจกันไหมล่ะรถ กระบะแคปรุ่นนี้ก็ใช้คำว่าโคตรละประหยัดอยู่แล้วนะเออ ถูกใจขนาดไหนกันล่ะเท่านั้นแหละนะฮะ ดูดีดูดี สะอาดเลยแหละเออ นะครับลองลองลองนัดกันดูนะครับว่าจะ ติดต่อ พบเจอกันได้ยังไงฉันสนใจรถคันนี้อยากจะลองรถนะ เออถ้ายังไงก็เจอกันนะครับ เดี๋ยวดูรูปไปด้วยกันพร้อมๆกันก่อนนะ รถน่าสนใจเลยเออ อ่านะครับขอให้โชคดีกับรถคันนี้นะ